Hear him say.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นจริงๆก็ไม่ได้เป็นวันอะไรหรอกก็เป็นวันจันทร์แหละ <laughs> แต่ว่าศิลปินในค่ายเรานะคะ วี หก Music ก็คือพี่ Son Npy นั่นเองนะคะ ไปเช่าชุด รับปริญญามาถ่ายรูปนะคะที่ออฟฟิศที่ค่ายเรานั่นเองเราก็จะมาทำภารกิจนะคะ เราเตรียมดอกไม้อันนี้แผนการจากคุณท่านนายกนะคะ วันนี้เราก็จะทำเป็นธีมสีฟ้านะคะก็คือเป็นธีมสีฟ้าหมดเลยแล้วตอนนี้ที่สตูนะคะเขาก็จะมีแอบจัดนะคะ ลูกโป่งอะไรอย่างนี้เซอร์ไพรส์ไว้ในสตูแล้วตอนเนี้ยพี่ซันก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่ากำลังจะโดนเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์เออนั่นแหละค่ะ <laughs> โอเคค่ะตอนนี้เราขออนุญาตนะคะ ไปใส่เงินให้มันครบแล้วเราก็จะขับรถไปที่สตูกันไปเจอกันที่นู่นค่ะไป
Hear him say.
สวัสดีครับผม Son Npy นะฮะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญสำหรับซันนะครับที่จะมาถ่ายรูปรับปริญญานะครับซึ่งรับจริงกับวันที่ ยี่สิบหก นะครับแต่ว่า ยี่สิบหกนะซันไม่ว่างแล้วก็มีซ้อมใหญ่วันที่ ยี่สิบ ซึ่งซันก็ไม่ว่างอีกติดถ่ายรายการก็เลยมาเป็นวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ก็นัดถ่ายกับครอบครัวถ่ายกับที่บ้านถ่ายกับพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยเป็นว่าจัดเล็กๆเล็กๆ meeting เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนนะครับผมไปดูกัน
Hear him say.
ยิงเกียงไงนะ
ห้าสี่สามสอง
สี่สามสอง ผมว่านะทุกคนวันนี้โอ้ย
ไปละ
ผมว่านะทุกคนวันนี้เราไม่ได้ถ่ายหรอกเอาจริงป่ะ
ถือไว้ดีไม่
ผมว่านะทุกคนวันนี้นะเขาต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมแน่เลย
เขาคือใคร
เขาคือพ่อกับแม่เพราะว่าวันนี้กำลังจะเดินเข้าไปในสตูใช่ป่ะพอจะเดินเข้าไปปุ๊บแล้วคราวนี้เขาก็
เขา ใครเป็นคน
ล็อกปกติสตูนะครับจะไม่มีทางล็อกโป๊ะไปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาจับโป๊ะกันนะวันนี้เขาจะทำอะไรกับเรา
เราจะมาจับโป๊กกันว่าวันนี้ใครโป๊ที่สุดแล้วใครเล่นเนียนที่สุด
ใช่
หนูว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกเขาแค่แกล้งพี่ว่าแบบทำให้รู้สึกว่าแบบ
เออ เหมือนจะมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่ามีแต่ว่าแต่ว่าพี่มีพี่ว่ามีเดี๋ยวมารอดูเรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับถึงบ้านแล้ว
มีอะไรแต่แบบตัวอย่างนั้นแน่ๆ
นี่บ้านของซันเองครับทุกคน อันนี้คุณแม่ ไฮ สวยไหม ยายอะ
ตอนนี้นะคะทุกคนแผนการของพี่หกนะคะก็คือว่าเราจะมี after party นะคะเซอร์ไพรส์ของพี่ๆนักดนตรีนะคะตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยพี่ๆนักดนตรีบอกว่าไม่ว่างเลยไม่มาเลยซันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะตอนนี้พี่ๆนักดนตรีนะคะกำลังจะขนของเตรียมจัดมินิคอนเสิร์ตให้พี่ซันอยู่นะคะตอนนี้เราก็ดึงตอนนี้เราก็เลยดึงเวลาไว้ด้วยการที่พาพี่ซันมาที่บ้านนะคะ ดึงเวลาไว้ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไม่เนียน
เดี๋ยวผมนั่งรอให้อลิสให้น้องๆเตรียมมาเนี่ย
อันนี้รีบ
ให้น้องมารีครับทุกคนเพราะว่าพ่อไปตอนเที่ยง
ตอนนี้เราลืมไปเลยนะคะ ว่าพี่ๆต้องใส่เสื้อนะคะ ทุกคนดังนั้นเราให้ พี่ช่างแต่งหน้านะคะ ไปกันไม่ใส่ไว้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะเอาเสื้อทุกคนใส่เสื้อให้หน่อยหนูลืมใส่เสื้อให้หน่อยล็อกประตูให้หน่อยค่ะ เอาเลย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล นี่นะคะทุกคนทุกคนตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยน
เบอร์ M ไหม L ไหม โอ้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เหลือแต่ตัวใหญ่ ไอ้มันนี่นะคะบรรยากาศของทุกคน
มี M ป่ะมี M ป่ะมี M ป่ะ
ใส่เสร็จแล้วหนูฝากวางไว้เลยนะหนูไปดอกไม้ก่อน
แล้วดนตรีไม่มีใครมาเลยมาตอนบ่ายหมดเลย เสียใจ พร้อมแล้ว นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะว่าเป็นยังไงนะ ไปถ่ายรูปกัน เย้ เอาครับ เย้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอทีนึงนะไม่สบายไม่สบาย ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
คนนู้นคนนู้นบอกว่าไปไหนนะ ไปรถแห่ไปรถแห่
อ่ะรถแห่ใครมารถแห่พี่กั๊
นะมันบอกมีรถแห่มึงไม่ตบมันบ้างอ่ะ
การ
มันบอกไปรถแห่ไม่ตบมันบ้างอ่ะ
อะไร มึงอยู่ใกล้กูสุดเลย ไอเราไอ้นั่นพี่การไปเราเชื่อไงไอ้นี่อยู่ๆเจ็บคอบอกเจ็บเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ ขอทิชชู่เลยครับ
หนูไม่รู้อ่ะ
เซอร์ไพรส์
เอาเอาตรงๆไหม ชีวิตนี้ไม่เคยเจอเซอร์ไพรส์เลยเอาจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ พ่อขอบคุณแม่ขอบคุณยายขอบคุณน้องชายผมนะฮะแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน production ทุกคนขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่อุ้ยพี่บูพี่เมย์พี่บอสพี่โจมากนะพี่การ์ด ทุกคนเล่นเนียนมากครับผม
ตั้งใจตั้งใจมาก
ขอบคุณ น้องๆในค่ายด้วยนะวันนี้คือเราตั้งใจที่จะถ่ายรูปกับแค่ในครอบครัวเรานะฮะก็คือพ่อแม่แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนี้ก็จะทะเลาะอะไรกันวะเนี่ย กำลังพาซึ้งเลย ไอเราก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ ถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้
เอาเนี่ยกำลังบิ้วอยู่
เอาเหรอ โอ้ใกล้จังเลย ขอโทษที่ลูกคนนี้ดื้อมาตลอดนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็คือตั้งใจทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ สี่ปีกว่าจะจบนะก็ทุรนทุรายกันอยู่ ก็ขอบคุณที่พ่อแม่เหนื่อยมาตลอดแล้วก็ทำให้ลูกชายคนนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณที่ ปูฐานตรงนี้ไว้ให้ ลูกในอนาคตนะครับรู้ว่าทั้งคู่เหนื่อยมามากแล้วนะ เหมือนอย่างที่เคยบอกพ่อตลอดอะว่า ให้หนูได้ช่วยบ้าง พ่อก็เหนื่อยเยอะแล้ว นะครับยังไงก็ ทุกอย่างทำเพื่อพ่อเพื่อแม่อย่างเดียวหนูไม่เคยหวังอะไรเลย และลึกคือรักพ่อรักแม่รักยายรักน้องมากรักครอบครัวมากแล้วก็รักพี่ๆทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก การที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้นะไม่ได้เป็นเพราะว่าคือตอนแรกอะเอาตรงๆนะใจผมเองที่ยังไม่อยากมาร้องเพลงนะทุกคน มันมองได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าเราจะเป็นลูกเจ้าของเอ่ยไม่รู้ว่าใครจะมองไงนะฮะแต่ อยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมจะพยายามพัฒนาและทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าตัวผมเองมีดีจริงๆนะผม
Hear 'em say.